การหวงแหนสิ่งที่ไร้ประโยชน์ย่อมไม่เป็นผลดี
ภายใต้แสงแดดอันสดใส ในฟาร์มอันเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจี เป็นช่วงเวลาแห่งความงดงามอันเงียบสงบ สุนัขตัวหนึ่ง นอนอย่างมีความสุขอยู่บนหญ้าสด มันรู้สึกผ่อนคลายเต็มที่ รางหญ้าล้นไปด้วยหญ้าที่เพิ่งตัดใหม่ เป็นเตียงที่มีชีวิตชีวา มีวัวหิวโหยเดินอย่างอ่อนแรง มาหารางหญ้า มันหิวและอ่อนล้ามาก วัวเดินเข้าไปใกล้รางหญ้า จมูกของมันกระตุก ด้วยความคาดหวังที่จะได้กินหญ้าสด ขณะที่วัวกำลังก้มหัวลงเพื่อกินหญ้าสดนั้น สุนัขก็เงยหัวขึ้นทันทีพร้อมกับเห่าคำรามเสียงดัง
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าวัว ข้าไม่ให้เจ้ากิน หญ้านี้เป็นของข้า ข้าจะเอาไว้นอนพักผ่อน
สุนัขเห่าคำรามอย่างก้าวร้าว ทำลายความคาดหวังของวัวอย่างสิ้นเชิง วัวหยุดกระทันหันด้วยความตกใจและหวาดกลัว พูดบ่นพึมพำกับสุนัขว่า
เจ้าสุนัข แม้แต่หญ้าที่เจ้าไม่กิน เจ้ายังขัดขวางไม่ให้ฉันกินอีก สุนัขกินหญ้าไม่ได้หรอ ทำไมไม่ยอมให้ฉันกินล่ะ นอนอยู่เฉยๆ ก็ไร้ประโยชน์
แต่สุนัขก็ไม่ยอมขยับ มันยังคงเห่า และทำตัวหวงแหนหญ้าที่มันเองก็ไม่ต้องการ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเป็นคนที่ขัดขวางกีดกันผู้อื่น การหวงสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง มีแต่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ถ้าน้องๆ ชอบนิทานสนุกสนุกแบบนี้ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ